ใครมาโอ้โหมึงจะ โอ้แล้วแล้วโตไวมากทุกคนใช่ไหมดูดูดู เฮ้ยไปก่อน อ๋อหลุดไปแล้ว โอ้โหเสียงดังฟังชัดด้วย สวัสดีครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยบีเที่ยวบ้างเลี้ยงสัตว์บ้างนะครับผมวันนี้ก็ผมจะมาเปิดสมาชิกตัวใหม่นะเป็นปลาหูช้างนั่นแหละ ผมได้มานานนะถ้าใครได้ดูคลิปที่ไปตกปลาชะอำมานะนะมีอยู่นะผมได้มาตัวแบบตัวยังเล็กๆอยู่เลยทุกคนแต่ตอนนี้ผมก็เลี้ยงเข้ามาไม่รู้กี่เดือนนะแต่ใหญ่ขึ้นมากตัวเท่าฝ่ามือแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปที่ตอนที่เขามากับตอนที่เขาอยู่ในตู้แล้วผมตอนนี้ผมจะกำลังจะย้ายเขาลงบ่อใหญ่นะ อันนี้เป็นตอนที่ผมเจอเขาที่ทะเลนะครับทุกคนดูตัวเล็กมากเลยนะมาถึงผมก็เอาเขาลงตู้สิบหกนิ้วนะครับแต่เผลอแป๊บเดียวแหละเขาอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะว่าเขากินเก่งด้วยผมให้เช้าเย็นนะแล้วบอกเขาเป็นปลาที่โตแบบก้าวกระโดดนะตัวที่ผมได้มานะจะเป็นปลาหูช้างครีบยาวนะปลาหูช้างเขาจะมีทั้งหมดประมาณสามชนิดนะปลาหูช้างครีบยาวปลาหูช้างครีบสูงแล้วก็ปลาหูช้างกลมนะสวยที่สุดก็คือปลาหูช้างครีบสูงนะจะสวยมากเลยแล้วทุกคนดูนะจากที่มันอยู่ตู้สิบหกนิ้วตอนนี้มันมาอยู่ตู้สามสิบนิ้วแล้วดูตัวมันกับฝ่ามือผมจากวันแรกที่ได้มาโอ้โหคนละเรื่องเลยโตแบบก้าวกระโดดจริงๆนะโอเคเดี๋ยวไปย้ายเขาลงบ่อดีกว่า ผมจะพาไปดูเลยแล้วกันนะว่าปลาหูช้างที่ผมจะเอามาลงเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะตอนนี้นะโอเคทุกคนไปดูดิ วันนี้น้ำน้ำขึ้นทุกคนน้ำเยอะเลย อันนี้จะเป็นน้ำน้ำทะเลนะ จะเป็นน้ำก่อยป่าชายเลนเห็นปะโอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าหน้าตาปลาหูช้างจะสวยแค่ไหนไป ทุกคนเดี๋ยวมาดูนะปลาหูช้างนี่ เข้ามาดูใกล้ทุกคนเป็นไงปลาหูช้างสวยงามไหมเดี๋ยวผมจะปล่อยลงบ่อแล้วนะ โอเคป่ะ เจ้าหูช้างโอ้แล้วแล้วโตไวมากทุกคนใช่ไหมดูดูดูความสวยงามดูโอ้โหสวยมากดูดิ สวยไหมโอเคไปลงน้ำบ่อ ไปเป้าถอย เป้าถอยไปก่อนเพื่อนจะมา ไปแล้วทุกคน ไปแล้วเฮ้ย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 เป้าเพื่อน ทำไมเป้ามองเพื่อนงั้นนะ เห็นไหมทุกคนเขายังกลัวๆอยู่นะยังแบบปรับตัวอยู่ยังไม่ค่อยชินพื้นที่ดูที่โตไวมากเลยนะตอนแรกที่ได้มาคือตัวเล็กอะที่ทุกคนได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะไม่ใช่ดิคลิปอะไรวะเออนั่นแหละ เป้า มึงจะกินอย่างเดียวเลยนะเออ มามามาไหนเร็ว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 มันก็มันไอตัวเนี้ยหูช้างตัวเนี้ยผมป้อนมันตลอดนะมันก็จะชินกับคนหน่อยนะ อาจจะตื่นที่นิดหน่อยแต่ให้อาหารก็มาเอาเร็วมา มาเร็ว เร็ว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  มาแล้วปลาทูทองมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เป้ามาก่อนใครเลย โอ้โหเสียงดังฟังชัดเว้ย เดี๋ยวตัวอื่นค่อยกินตัวเล็กให้เป้ามันกินก่อนช้าไอ้เป้าไม่ได้เรื่องละ กินกี่ตัวแล้วนะวันเนี้ย กินทั้งวันนะแล้ว กินทั้งวัน โอ้ เออ เป้าเอาเป้าให้เป้ากินก่อน โอ้โหเป้ามันจะหิวอะไรขนาดนี้อ่ะอ่ะเอาเอาโดนไหมเออ ได้แล้วสบายใจโอ้ว่ายใหญ่เลยอยู่ในบ่อใหญ่เป็นไงโตไวมากนะต้องมาลงบ่อใหญ่ ดูดิ โอ้สวยงาม ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวรอกินกุ้งนะ นี่แล้วก็มีไอตัวที่น่าเบื่อที่สุดก็เป็นไอเป้าเป้า กินทั้งวันอ่ะ นู่น มาแล้วหูช้างของเราโอ้สวยงามมากทุกคนแต่โตไปมีขนาดใหญ่นะไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่ก็กินเก่งนะปลาทูทองอ่ะ อ้วนปักแล้วก็มีเอานี่มาลงเพิ่มนะ เป็นปลาวัวตอนแรกไว้ในตู้แล้วมันใหญ่มาลงหมดเลย นี่ ปลาวัวสามเข่านะ หูช้างของเราอยู่นี่ว่ายเพลินๆพอเป้าพอกินทั้งวันละมึงอ่ะ กระรอกแดงก็อ้วนดูดิกิน เอ้เป็นไง หิวหิวมาแล้วหูช้างมาแล้วเป้าอืม ขอกินทั้งขอกินทั้งวัน เนี่ยหูช้างอยู่นู่นน่ะว่ายไปนู่นแล้ว เดี๋ยวลองเอากุ้งให้กินนะ ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้เป็นกุ้งนะเดี๋ยวดูนะว่าพวกมันจะกินไหมไป ไปแล้วมาแล้ว อืม เห็นไหมหูช้างเห็นปะโอ้หูช้างมันยังตื่นนะไม่ทันเพื่อนว่ะมาแล้วมาแล้วหูช้างไปแล้ว กินแล้วกินไหมกินแล้วนี่ไง ไอ้เป้ามีทุกซีนนะมาเนี่ย เป้าใจเย็นให้เพื่อนมั่ง ของมึงอะกุ้งตัวใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยกินคนเดียวหมดเลยวันนี้มันไวเว้ย
รู้อิ่มแล้ว
อืมเอาไปอีกหูช้างอะไรกินไหม ไหวแล้วไหวทันไหมน่ะ
ทันทันทัน
ทันไหมเขาไหวอยู่ปลาหูช้างอ่ะดูดิ เฮ้ยกินเยอะเว้ย เราเห็นป่ะทุกคนมองเห็นป่ะเนี่ย แย่งไงเป้า อ่ะหูช้างมาเร็ว นี่นี่อ่ะมานี่ใกล้ๆเร็วเร็วเร็วช้ามากเลย ปลาทูทองเอาไปเร็ว อ่ะอ่ะเร็วเร็วมาเร็วเร็ว อ่ะนู่นนู่นอ่ะไปนู่นทันไหมทันไหมมับเออ รู้เรื่องตัวตัวตัวมา อ่ะตรงนู้นตรงนู้นไปอย่าแย่งเพื่อนให้เพื่อนกินบ้าง อืม อืม เดี๋ยวมันไม่กินปลาวะ ไม่กินว่ะแม่
ปลาเหรอ
เออถุยทิ้ง
ลองกิน
ถุยทิ้ง
และไอ้เป้าปลาเขาไม่ค่อยกินนะ
อืม
กินแต่กุ้ง
โอ้ย เอาไปแล้ว อืมเอามา เอา อืม หูช้าง นี่มีปลาหมอคางดำด้วยทุกคนอยากกินไหม เดี๋ยวลองมาก่อนนะ เทไปก่อน อ๋อหลุดไปแล้วลองก่อนลองก่อนโอ้โหโอ้โห โอ้น้ำกระจาย นี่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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วล่าแล้วหูช้างล่าเว้ย หูช้างล่าไปแล้วไปแล้วไปได้ไอ้เป้าช้ามัน ไปแล้วไปแล้วล่ากันใหญ่เลยโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อันนี้หมอคางดำตัวใหญ่นะทุกคนดูดิ มันไวอยู่นะหมอคางดำอะ เป้าเป้า ไม่ทันกินละ นี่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 เป้าทางนี้ ไปนู้นไปนู้นทางนู้นทางนู้นนู้นนู้นไม่มีทางนี้ไม่มีแล้ว มันแอบอยู่นู้นนะ เมื่อวานเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเห็นป่ะน้ำมันก็ไม่ค่อยใสนะเอาน้ำจากป่าชายเลนอะ คืนเดียวน้ำยังไม่ค่อยใสตั้งอีกสักสองสามคืนอะ โหด ไปแล้ว ตัวเล็กจะไม่มีใครไปกินเลย อุ้ยมดแดงตกไว้ได้ไงเนี่ยเอาก่อน โอ้โหโอ้โห โชคกันน่ากลัวมากปลาทูทอง ไปแอบใต้นู้นเต็มเลยทุกคนดูดิเห็นปะ ไปแอบใต้นู้นเต็มเลย ยังไม่เห็นนะพวกนี้มันแอบแอบมุมเลยแอบข้างใต้หมดเลยดูดิ เร็วเร็วเร็วตรงนี้สองตัวเลยพวกมึงไม่มาวะ สวยงามมากแต่ต้องรอน้ำใสกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้นะ อืม เอ้ากินแล้วถุยทิ้งไหมอ่ะ ไม่ชอบแน่เลยนี่ ชอบกุ้ง อืม ไม่ชอบกินปลาเว้ยนี่ดูดิ หอยแครงร่วง เฮ้ย โอ้ยได้ยินเสียงปะหอยแครงจะให้โชว์หน่อยไม่ทัน
เนี่ย
อืม
ไม่
ดูทุกคนถุยเต็มเลย เป้านี่นี่มีหอยแครงอีกนี่หอยแครงอ่ะเร็วเป้ามา เป้านี่ไปมองอะไรล่ะ ไปเอาไปกินหัวงับมือกู หอยแครงหืมอร่อยโอ้โห ถุยเต็มบ่อน่ะ ให้เขารับฟันด้วยไงถ้ากินหอยอะทุกคน เพราะพวกนี้ฟันมันจะต้องคอยรับฟัน กินแล้วก็ถุยไปเต็มบ่อเลยแต่ก็ต้องมานั่งเก็บไปเขาอีก เดี๋ยววันนี้ผมจะให้อาหารแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายทุกคนได้ดูอีกนะเพราะว่าน้ำมันยังไม่ค่อยใสด้วยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้น้ำน่าจะใสกว่านี้ ปลาหูช้างเราสวยงามจริงๆนะดูดิ เนี่ยมันมีปลาวัวด้วยนะที่ลงไปปลานกขุนทอง ไอ้เป้าเช้าอากาศเย็นๆเนี่ยไม่ขยับเลย เดี๋ยวพอเห็นกุ้งเนี่ยเดี๋ยวจะวิ่งออกมาแทบไม่ทัน ปลาหูช้าง หูช้างมาใครมาใครมาเป้า เรื่องเนี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะมากินนิ้วไม่ได้นะ อ้าวน่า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  ปลานกขุนทองปลานกขุนทอง อยู่นะปลานกขุนทองไว อ้าวน่าน่าอ้าวน่าน่าน่าโหเต็มเลยทุกคนรอหูช้างเราสวยงามมากเห็นไหมตัวใหญ่ดูเทียบไก่เป้าเป้ามันใหญ่นะทุกคนเห็นปะปลาหูช้างมันเท่าไก่เป้าแล้ว ให้ดูความวุ่นวายนี้ทุกคน โอ้โห ไอ้ปลาหูช้างมาแล้วเว้ย เอ้ให้เป้าแล้วกันนะตัวนี้นะ โอ้โหไม่ไหวอ่ะนะให้ให้ออนขนาดไหนต้องถ้าถ้าหนูจะออนขนาดไหนให้มาเป้ามาฟังนี้อ่ะ เออ เออไปแล้วทานไหมนะทานไหมนะเป้าเออ กินมาละ อืม
เลี้ยงอะไรทุกอย่างไปเยียนะ
ไม่เอาแล้ว
เยียเยียพอพอกินไม่ไหว
อุ้ยไม่ทันเชี่ย
ให้คนละสองเอาไปห้าเลย
อืม ให้ตัวนั้นก่อน
ไอ้บีสกิ
มาเร็วมานี่มานี่ ไม่ค่อยทันไปนู่นละ
มันจะทากัน
เดี๋ยวมันก็ไวอยู่ ไม่ทัน มาเร็วไอ้หูช้าง เอาไหมนี่นี่อยู่นี่มานี่มานี่นี่นี่เดี๋ยวเพื่อนแย่งเร็ว หูช้างไปกินอะไรแล้วไปกินเปลือกกุ้งไอ้ เดี๋ยวให้หูช้างกันหูช้างมันดีละหูช้างเร็วหูช้างเร็วหูช้างเร็ว เออไปกินไปเลย ต้องให้เขากินหน่อยเพราะว่าตอนตอนที่จะมาลงไม่ได้กินเลยมาวันหนึ่งนะดูดีหิวโซแล้วแต่ไม่ต้องพูดถึงไอ้เป้านะ จะให้กินหรือไม่ให้กินมันก็ขอทั้งวัน วัวก็เพิ่งมานะวัวก็อ้วนปักเหมือนกันนะ พอมาลงบ่อแล้วกินเก่งมาก มามาหูช้างมา เร็วหูช้างมา อืมเร็วเร็วเร็วใครมาโอ้โหมึงจะแย่งไปไหนเนี่ยน้ำกระจาย เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเพื่อนโอ้โหไวมากลูกพ่อ อ้วนไปไหมเนี่ย เราจะอ้วนไปไหมเนี่ย หืมมาไหมมาไหม โอ้โหโอ้โหอ่อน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  อ่อนนะลูก อ้าวไปแล้วนะปลาตามะ เอาไหมอ่ะเออ อืม อืม โอ้ปลาหูช้างกินกุ้งอ้าวแก้วนี้ขึ้นมานี่แล้ว อุ้ยไปไป อืม อืม ไปเร็ว หมอคางดำมันแอบนะทุกคนวะว่าหมอคางดำมันแอบ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนบ่อปลาทะเลแปดร้อยลิตรของผมน่ารักไหมจริงๆผมว่าจะทำอ่าเขาเรียกหินเทียมอ่ะเป็นหินปะการังเทียมไว้ตรงกลางให้เขาได้แอบอะไรอย่างงี้บ้างนะให้มีที่หลบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องใช้เวลาทำนะตอนนี้ก็อยู่โล่งๆกันไปก่อนนะโอเคครับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะแล้วรอดูว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปทำอะไรจะเลี้ยงปลาจะตกปลาหรืออะไรยังไงฝากติดตามด้วยจ้า